โอ้ย คนพ้นเกียกหิมะแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ หิมะละลายแล้วเด้ลูกเอ้ย มันเป็นน้ำแล้วไปเกียกกันหยัง มันเป็นน้ำแล้วพี่น้อง หนาวหนาวหนาว พอเขานอนตื่น นอนกลางวันพอตื่นแล้วก็พาเขาออกมาคือเก่า เฮ้ย มื้อนี้ย้านอดใจบ่ไหวอยู่ สิไปหาเห็ดคักๆล่ะ สิไปหาเห็ดนางรมขอนนั่นกันดอก อดใจไม่ไหว เบิ่งเหลียวเบิ่งดูพ่อใหญ่นั่นว่า โอ้ย สิไปหาจั่งใด เจ้าก็ส่องเบิ่งเป็นหยัง อันขอนนั่นมันก็อัน นั่น อันขอนที่เหลียวเห็นนั่นพี่น้อง อันเสา อันขอนนี่ล้มเด้อ ต่อไปหั่นนะ จากอันต้นไม้งามนั่น มันก็เป็นหิมะคลุมอยู่เด้ล่ะ มันสิมีบ่วะ แต่ข้อยหันคาใจว่าก่อนหิมะสิตกอาทิตย์หนึ่งนั่น มันเป็นดอกพะล้อพะแล่แล้วอะนะ แต่ว่าหันกวางก็มาซุมื้อ มันก็สิกวางกินละมั้งพี่น้อง ทางอันป้านั่นนะ ป้าเอมนั่นนะ คืออันออนซอนนำเพิ่นแท้นอ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่แม่เห็ดแม่ เห็ดนางรมทอง เห็ดอีหยังแหน่หั้นแหล้ว เนาะ อากาศมันบ่คือกันพี่น้อง แต่ละพื้นที่เนาะ ข้อยอยากไปอันตีนเขาพุ้นเด้ พุ้นสุดอัน มันสิเป็นอันเขาเป็นเกาะอยู่หม่องพู้นเนาะ เฮือนคน อยู่ในป่าคือสิรวยคักอยู่ดอกหลังนั่นหลังน้อยหนึ่ง โอ้ย ฝูงงัว ฝูงงัว พุ้นน่ะ บ่ไกลจากหม่องแดงๆอะนะ ฝูงงัวพุ้นน่ะ โอ้ย ไปนอนหั่น อ้าว อันนี้ฝูงงัวหรือฝูงหมาซะเนี่ย <laughs> เอาหมาน้อย เอาหมาน้อยทำใหญ่ หมาน้อยทำใหญ่ครับผม จอร์จไปไหนอะ จอร์จน่ะ จอร์จมานี่ จอร์จ เร็วๆ เร็วๆ มาดูน้องที่นี่ น้องนอนหิมะเลย ไอ้น้อง น้องเอ้ยน้อง น้องไม่หนาวเหรอ น้องเอ้ย น้องเอ้ยน้อง <laughs> กัดหยังเล่นหยังไปทั่วเด้ ภาษาเด็กน้อยเนาะ โอ้ย อ้ายแล่นมาแล้ว อ้าย อ้ายมาแล้ว อ้าย โอ้ย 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 อ่ะ กิ้ง กิ้งแล้ว มันมักเฮ็ดใส่กล้องตัว เอ้า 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 โอ้ย โอ้ย โซ่หำหน่อยเกียกหิมะอยู่นะ โอ้ย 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 อ้าว อ้าว มักเด้ ถ้าแม่พามาเล่นหิมะ มัก มักต่อออกบ้าน แบบว่าออกมาแล้ว หันหลังกลับหั้นนะ แม่ แม่มาบ่หั้นนะ เอิ้นเฮาหั้นนะ แต่อยากหัว อยากหัวพี่น้องหมาก็เลย เฮ้ย กิ้งให้แม่เบิ่งดู พุ้นน่ะ กิ้งให้แม่เบิ่งดู ไอ้กิ้งให้แม่เบิ่งดู โอ้ ตื่นขึ้นจะมาเก่าก็มาหอมนะพี่น้อง ตื่นขึ้นตอนเช้าอะ หอมพ่อหอมแม่ได้ปลุกอะนะ ตี 5 มาหอมแก้มเฮาว่าให้ลุกแม่ ลุกแม่ เพราะว่า โอ้ย แม่ก็นั่งลงใส่อัน ขี้บักจอดบักแจกตัวนี่ นั่งลงใส่อันหูดังคักแท้ปานนี้ ไปโน่น เฮ้ย เสียงอะไรวะ หืม เสียงอะไร ฮะ เสียงนกเหรอ งัวเป็นตาหนาวคักเนาะพี่น้อง ลางเทื่อมันก็ทั่งดังฮืดฮืดอยู่เด้อ มันอยู่รวมกลุ่มกันน่ะเนาะ โอ้ คือสิหนาวคัก อันมันก็มีหม่องอยู่อยู่ เขาคือบ่เอาเข้าคอก ข้อยละงึด แต่ว่าหม่องคอกน่ะมันเป็นคอกอาหารเขาอะนะ แต่ว่าที่ก็เยอะแยะเนาะ ซ่างบ่เฮ็ดคอกให้เขาอยู่ ข้อยละงึด ว่าสิอยู่แนวนั้นก็จะนะว่าเนาะ บ่ฮู้นำเขา แต่ข้อยงงหั้นนะ <sighs> ฮั้วนี่ก็สิได้เฮ็ดใหม่แล้ว ถ้าลำพังบักจอดมันบ่เป็นหยังดอก มันขี้ย้านพี่น้อง มันบ่ออก แต่ว่าหมาตัวนี้ตี้หมาใหญ่หั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันสิโตใหญ่ไปเรื่อยหั้นนะ เฮาต้องได้เฮ็ดฮั้วใหม่ ซื้อฮั้วใหม่อีก เอาบ่อยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าหมามันแฮง หมาตัวนี้มันพันธุ์ใหญ่แบบ ถ้าเบิ่งกันแล้วกันนั่นพี่น้อง พันธุ์ใหญ่หั้นนะ ก็สิส่ำใดแล้ว นี่แค่ 2 เดือนหนึ่งนะพี่น้อง มันติล่ะ ตุกปุกแล้ว มันบ่ได้อ้วนเนี่ย มันพันธุ์ใหญ่หั้นนะพี่น้อง ขาเนี่ยบ่ส่ำอ้ายสองทอ ขนาดพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าพันธุ์นั่น หมอนั่นอาจสิแบบผสมหรือจั่งใดแล้วบ่ฮู้ แต่ว่าเขาก็ว่ากับพันธุ์เดียวกันนั่นล่ะ มันก็สิหลายสายพันธุ์บ่ หรือจั่งใด แยกแขนงออกไปอีกติ จอด เอาแจ็ค